วันนี้ใช้เป็นข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ล้างน้ำให้สะอาดก่อนแช่ทิ้งไว้ประมาณ หก ชั่วโมงค่ะ จากนั้นนำข้าวมานึ่ง สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee ฝากกดติดตามช่อง YouTube Mama Boonyamee และเพจ Mama Boonyamee สะใภ้เวียดนามด้วยนะคะ คลิปนี้พามาทำเมนูฟินๆสายหวานกับเมนูทุเรียนหมอนทอง นั่นคือข้าวเหนียวทุเรียนหมอนทองค่ะ วันนี้ใช้เป็นทุเรียนหมอนทองสุกห่ามค่ะ หรือที่เรียกกันว่าทุเรียนเนื้อไก่ฉีกนะคะ นำมาผ่าออกแล้วหั่นเป็นชิ้น ขนาดพอเหมาะนะคะ ส่วนมากแล้วข้าวเหนียวทุเรียนจะต้องใช้เป็นทุเรียนเนื้อปลาร้าหรือว่าทุเรียนที่สุกมากนะคะ วันนี้ลองใช้เป็นแบบเนื้อไก่ฉีกแบบนี้อร่อยเกินคาดเลยล่ะค่ะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่เผื่อเอาไว้ตกแต่งนะคะ หมอนทองลูกนี้ปลูกเองนะคะทุกคน และที่สำคัญปลูกทางภาคอีสานค่ะ เมื่อหั่นทุเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเตรียมในส่วนของน้ำกะทิ วันนี้นุชใช้เป็นน้ำกะทิกล่อง สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ใส่เกลือไปช้อนชา และน้ำตาล สอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ นำไปตั้งไฟอ่อนค่ะ เมื่อน้ำกะทิเริ่มเดือด ใส่ทุเรียนลงไปค่ะ ตั้งไฟไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีเพื่อให้ทุเรียนของเรานิ่มลงนะคะ ตอนนี้ความหอมของทุเรียนฟุ้งไปทั่วบ้านแล้วค่ะ ระหว่างนี้ให้กดดูค่ะว่าทุเรียนของเราเริ่มสุกนิ่มดีหรือยัง เมื่อสุกนิ่มตามที่เราต้องการแล้วก็ยกออกจากเตาได้เลยค่ะ ใช้ส้อมกดทุเรียนลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้น้ำกะทิมีความเข้มข้นขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับน้ำกะทิทุเรียนของเรา พักในส่วนของน้ำกะทิทุเรียนไว้ก่อนนะคะ ระหว่างนี้เราจะไปดูข้าวเหนียวมูนกันค่ะ โดยวิธีทำข้าวเหนียวมูนของนุชนั้นทำง่ายๆนะคะ เมื่อข้าวเหนียวสุกดีแล้วนะคะ ใช้ไม้คนข้าวเหนียวให้แตกออกจากกันและไอฟุ้งออกมา จากนั้นใส่กะทิลงไปเล็กน้อยค่ะ ข้าวเหนียว สี่ร้อย กรัม นุชใช้กะทิ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ น้ำกะทิทุเรียนมีความหวานอยู่แล้วนะคะ นุชจึงใช้น้ำตาลน้อยค่ะ คนส่วนของกะทิและน้ำตาลให้ทั่วข้าวเหนียวค่ะ ปล่อยให้ข้าวเหนียวดูดซึมน้ำตาลและกะทิให้ทั่วเม็ดค่ะ ปิดฝาแล้วนึ่งต่อไปประมาณ ห้า นาทีค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่นุ่มหอมมัน อร่อยค่ะ เม็ดข้าวแตกตัวและเรียงตัวกันดีมากๆเลยค่ะ เราไปจัดจานกันค่ะ ข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่ปลูกเองไร้สาร ส่งตรงมาจากจังหวัดบึงกาฬเช่นกันค่ะ รู้สึกปลื้มใจมากๆเลยค่ะ ข้าวเหนียวทุเรียนวันนี้ซื้อแค่กะทิและน้ำตาลนะคะทุกคน ตักข้าวเหนียวมูนลงในภาชนะที่เราจะราดน้ำกะทิทุเรียนค่ะ ราดน้ำกะทิทุเรียนลงไป ก็ได้เป็นข้าวเหนียวทุเรียนแสนอร่อย กลิ่นหอมชุ่มฉ่ำ เนื้อทุเรียนมีความเหนียวหนึบ นุ่มละมุน ตัวข้าวเหนียวก็เช่นกันค่ะ เคี้ยวเพลินอร่อยมากเลยค่ะ